ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ยโอ้ยพวกนี้อีกแล้วเหรอ เอ้ยโอ้โห ทำไมพวกแกถึงตามมารังควานขนาดนี้ อะไรวันนี้อุ้ยโอ้ยมาอีกแล้วทำไม นี่นะ ไม่ได้การละเราต้องรีบออกจากที่นี่ เฮ้ยโอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยเยอะมากเลย เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอ หลบไป หลบไปนะ เฮ้ย อะไรกัน โอ้ยแค่เอามาตัดไม้แค่นี้ โอ้ยไม่น่าเลยเฮ้ยเราน่าจะเชื่อฟังคำเตือนของชาวบ้าน เฮ้ยไม่ได้การละเฮ้ยมาไม่หยุดเลยนี่นะ เฮ้ยเข้ามานะเว้ยพวกแกน่ะมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยอย่านี่นะเฮ้ย อะไรกันวันนี้ โอ้ยรีบกลับบ้านดีกว่าโอ้ยไม่น่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาขนาดนี้เลย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วกลับบ้านดีกว่า นี่พ่อหนุ่มตรงนั้นน่ะ เอ๊ะเสียงใครนะคงหูฟาดละมั้ง นี่จะให้ฉันเรียกอีกกี่ครั้งฮะ เอ๊ะ จะ บอกนะว่า เย้ยนี่คุณเป็นใครกันวะเนี่ย แต่ว่าปกติแล้วหมู่บ้านของเราตอนคืนก็ไม่เคยมีคนออกมาเพ่นพ่านนี่ จะมีก็แต่เรื่องเล่าที่เขาพูดต่อๆกันมา และเดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าแกก็คือ เอื้อฮ่า ฮ่า เฮ้ยฉันละเกียดเด็กเซนส์ดีอย่างแกจริงๆเลยนะฮะ เฮ้ยปล่อยฉันนะอย่าทำอะไรฉันเลย จะให้ฉันปล่อยงั้นเหรอ แกก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเพราะอย่างแกน่ะก็คงไม่มีชีวิตรอดจากตรงนี้ไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นลาโลกใบนี้ไปซะเถอะ อย่านะ ทำไมมัน รู้สึกดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวนะนี่ฉันกำลังกินไส้แกอยู่นะเว้ยอย่าทำให้คนดูคิดลึกดิปะโถ เดี๋ยวนะอะไรเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่านี่เราตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วแหละ จริงๆแกก็ควรจะตายไปแล้ว แต่ว่าฉันรู้สึกเริ่มจะสนใจแกแล้วนะสิ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเปลี่ยนแกเป็นอสูรยังไงล่ะ เอ๊ะ อสูรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมฉันต้องกลายเป็นอสูรด้วยล่ะ จะถามมากได้ไหมน่ารำคาญจริงเลย ไม่รู้ละเอาเป็นว่าแกต้องไปกินเลือดมนุษย์ให้แข็งแกร่งขึ้นซะ แล้วก็ไปตามหาดอกไม้ตามที่ข้าสั่งเพื่อเป็นการตอบแทนเข้าใจไหม ครับผมจะทำให้อย่างเต็มที่เลยครับ เฮ้ยมาอีกแล้วสินะ เฮ้ยยกกระโยกกันมาเยอะเลยด้วยสิ เฮ้ยดีแล้วดีแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ทุกคนหลับแบบฝันดีตลอดกาลเองไอ้ฮีฮีฮี ได้เวลาออกล่าฮึบอย่า นี่นะเอาไปกินเอาไปซะเอ้ยมาสิจัดการเลยนี่นะ เอาสิเอาสิ มาดิแหมเอ้ยทำไมจัดเอ้ยแค่ยอมแพ้ก็ตายแล้วปะโถเอ้ยกินโจเป็นที แฮอะไรมันเนี่ยไหนดูข้างหน้าสิปุ๊บมาเข้ามาเข้ามาเลยนี่หลับไปซะมาสิมาสิโอ้โหเดี๋ยวอุ้ยแรงแล้วไหนทำไมแกะมาเยอะจังเลยนี่ตันไปตันไปดิตันไปตันไปใจเย็นใจเย็น มาสิงั้นแล้วก็เจอนี่หน่อยเอานี่ไปกิน มาสิโดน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 เฮ้ยมันเยอะจังเลยวะไม่แน่ตายยังตายสักทีเถอะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกินกินหลับไปซะจงหลับจงหลับ เรียบร้อย เฮ้ยทำไม นักล่าอสูรนี่มันเกะกะจริงๆเลยเว้ย โอเคมันจากข้างหน้าแต่อุ้ย มีอีกด้วยโอเคงั้นเราส่งลูกเราไปก่อนละกันนี่โดนไปนี่ตันด้วยตันด้วย เป็นไงล่ะ โถ่เอ้ยได้แค่นี้เหรอวะฮะกระจอกจังเลยวะแก เฮ้ย เรียบร้อยหมดแล้วสินะเฮ้ยแค่นี้ก็ไม่มีก้างขวางคอเราแล้ว แผนการเหล่านี้มันจีเนียสจริงๆ เอ๊ะ ที่นี่มัน ที่ไหนกันวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันเพื่อนๆเรานี่นา อย่าบอกนะว่า เฮ้ยท่านมุซัน ท่านเรียกพวกกับผมมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ ที่ฉันเรียกว่าแกมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่ามีข่าวร้ายจะมาบอกยังไงล่ะ เอ๊ะข่าวร้ายอย่างนั้นเหรอครับ คือมันคืออะไรเหรอครับ ตอนนี้น่ะ อสูรจันทราที่5ของเราถูกกำจัดลงแล้วล่ะ เฮ้จริงเหรอครับเนี่ย เฮ้ยที่ผ่านมายังไม่มีใครกำจัดอสูรจันทราลงได้เลยนะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยล่ะ แสดงว่าอสูรจันทราน่ะมันกระจอกยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดว่าจะยุบให้เหลือเพียงแค่ข้างคืนเท่านั้นล่ะ ส่วนเศษสวะอย่างพวกแกน่ะ ก็ตายไปซะเถอะ เฮ้ยมันช่างสวยงามจริงเลย ต่อไปก็คงเป็นตาผมแล้วสินะครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เชิญท่านมุซันทำตามที่ท่านต้องการนะครับ แกนี่มันเดาใจยากจริงๆนะ ก็ไม่เชิงหรอกนะครับถ้าเกิดว่าผมได้โอกาสแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมมีพลังมากกว่านี้แล้วก็ ผมคงจะช่วยงานท่านได้เยอะมากกว่านี้นะครับ เฮ้ย พลังอย่างนั้นเหรอแกอยากได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากได้แล้วก็ ฉันจะให้โอกาสแกอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมรู้สึกได้ถึงพลังที่ไหลเข้ามาในตัวเราอย่างมหาศาล เฮ้ยมากันแล้วสินะ แหม ถือว่าพวกแกกล้ามากเลยนะเนี่ยที่ผ่านลูกกระจอกมาเจอฉันได้เนี่ยไอ้ฮีฮีฮี เฮ้ยแกนะทำแบบนี้ไปทำไมกันทำไมต้องมาปล้นความฝันคนแบบนี้ด้วยล่ะเฮ้ปล้นอย่างนั้นเหรอเฮ้อฉันก็กำลังช่วยอยู่นะ การได้ตายทั้งที่หลับฝันดีแบบนี้น่ะมันคงสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมล่ะไอ้ฮีฮีฮี เฮ้ยฉันไม่สนใจที่แกพูดแล้วเว้ย ไม่ไงเราก็ตัดคอแกให้ได้เลยเฮ้ อะไรกันพวกแกไม่ชอบฝันดีที่ฉันให้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยน่าผิดหวังจริงๆเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะจัดฝันร้ายที่สุดให้กับแกเองละกันพวกแกจะได้หลับแบบไม่ตื่นขึ้นมาอีกไอ้ฮีฮีฮีโดนไปซะเถอะจงหลับอย่า เอ๊ะ ทำไมกัน ทำไมถึงรู้สึกเจ็บใจขนาดนี้ล่ะ ทั้งเส้นที่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแล้วแท้ๆถ้าเกิดว่าได้โอกาสเริ่มใหม่อีกครั้งแล้วก็ เราจะต้องจัดการพวกมันได้อย่างแน่นอนเลย ทั้งที่ อุตส่าห์วางแผนมาดีขนาดนี้แล้วทำไมกัน ทำไมกันล่ะ พวกมันทั้งห้าคน ทำไมพวกมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ อยากเริ่มใหม่ อยากเริ่มใหม่อีกครั้งจังเลย เราจะขอโอกาส อีกสักครั้งได้ไหมนะ โอเคนี่ก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงโดยกลายร่างเป็นเอ็นมุเป็นอย่างไรกันบ้างผม ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับแล้วก็ดูดีแบบว่า part ดราม่าอีกแล้วนะคือบอกเลยนะครับว่าอสูรแต่ละตัวนี่คือแบบภูมิหลังปวดตับมากนะแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนะว่าน้องเอ็นมุเนี่ยอันจริงประวัติคือแบบว่ามันน้อยมากเลยนะใช่ไหมเพราะว่าจากในอนิเมะหรือในหนังเนี่ยก็แบบไม่ได้โชว์ในให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับเอ็นมุมากนะครับแต่ว่าใน fan book มันจะแบบมีโผล่มานิดนึงนะว่าแบบเอ็นมุแบบเป็นอสูรได้เพราะว่าแบบแค่อารมณ์ชั่ววูบของมุซันเว้ยคือแบบว่าแค่แบบเห็นว่าเอ็นมุแบบ ชอบการแบบขนาดแบบโดนควักไส้แล้วแบบยังแบบไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบเจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะเป็นคนแบบอารมณ์แบบแนวซาดิสซาดิสคือถ้าเกิดว่าเป็นเอ็นมุเป็นอสูรยังไงตอนเป็นคนก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับผมนะคิดว่าอย่างนั้นนะก็พยายามนำเสนอออกมาให้ดีที่สุดนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงเป็นใครอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีผมเซเวอร์ซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับเจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย